ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาสอน ลง modpack ของ Snim Channel นะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ Mega ครับ Mega Download ครับ แล้วก็ กด ตรงที่ modpack Ranking by Snim แล้ว dot rar นะครับ อ่ากดไปครับ อ่าพอกดไปแล้วเห็นคำว่า view ใช่ไหมครับ กดคำว่า view ไปครับ อ่า พอกดตรง modpack ranking by snim นะครับ อ่ากดเข้าไปปุ๊บจะเจอไฟล์ com rockstar game นะครับอ่ากด ค่ะ เออ ให้กดค้างนะครับ กด copy นะครับ กดย้อนกลับครับ อ๋อเดี๋ยว เออ ก็ไปที่ตัวเครื่องอะนะครับ ก็ไปที่ Android เอ่อ ก่อนที่คุณจะ วางไฟล์ com rockstar นะครับ ให้สำรองไฟล์ไว้ก่อนนะครับตรงนึงนะครับ ขอสำรองไฟล์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ วางไว้ก่อนตรงนี้ หนึ่งนะ ไม่ชอบลืม สำรองไฟล์ไว้ก่อนนะครับ โทษโทษ ขออภัยด้วยนะครับอ่า ไม่ชอบเรียกว่าโทษว่ะ ก็ทำการ คัดมันออกมานะครับ เอามาเสร็จเข้าที่ มาเข้าที่เมกาใหม่ครับอ่าก็ลืมอีก แล้วนะครับอ่า copy นะครับ แล้วกด ที่ Android Data แล้วก็วางไปเลยครับ อ่าก็ รหัสสนิมนะครับ อ่า ขอตัดคลิปก่อนนะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้ แบบนี้มานะครับ อ่า เข้าไปเล่นในตัวเกมกันเลยนะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ
Here I am, motherfucker.
อ่า ก็เสียงจะดังไปหน่อยนะเลยขออนุญาตปิดเสียงนะครับ มอดคอมก็ดีนี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับ อ่า modpack ที่ modpack ถือว่าลงง่ายนะครับ อ่า ข้ามไปเลยนะครับ ดู skin กันก่อนนะครับ แหลกนิดหน่อยนะครับ แหลกนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางครับดู skin ก่อนนะครับอ่า ตัวแรกครับอ่า อ้าว ชิบหาย skin bug นะครับอ่า อ่าก็จะมีนิดหน่อยนะครับอ่า บางครั้งมันก็ bug บ้างอะไรบ้างนะครับอ่า นี่ครับ เราไปดูกันเองนะครับ มีพวก รถแต่งต่างๆนะครับอย่างเช่น Sonic นะครับ Dream Dream นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แล้วก็อะไรอะ Honda Wave นะครับ จะมี มากมายหลายรูปแบบนะครับ M นะครับนะ ไปดูกันได้ครับรถแต่งก็มีนะครับรถพวกรถกระบะแต่งซิ่งอะไรพวกนี้นะครับ อ่าก็ไปทดลองกันดูนะครับอ่าก็จะมี อะไรมากมายนะครับ สายบันเทิงนะครับเมา เหล้าเสียหลัก รักเสียธรรมว่า อ๋อครับอ่า ชอบขับเอ็มนะครับอ่า อ่าก็ คร่าวๆนะครับอ่าจะพา ไปทัวร์สักนิดนึงนะครับแค่นิดเดียวจริงๆนะครับอ่า มาเทส เอ็ม ด้วยนะครับ ดูตำรวจตำรวจ ตำรวจก็ขับนะครับอ่าแต่ว่า ตำรวจนี่ ไถแต่รถนะครับ ซึ่งมีรถไถนั่นเองนะครับอ่าดีฟเปียกนะครับอ่า อ่า นะครับก็ อะไรอีกมากมายนะครับ มาดูกันเอาเองนะครับ วางโชว์วางโชว์ถ้าถ้ามันหลุดแน่ อย่าว่าผมนะครับ เครื่องยิงกากอยู่นะครับอ่า ได้แค่นิดเดียวจริงๆครับอ่า วางแค่โซนิก แล้วก็ เอาดิเครื่องผมจะรับไหวอ่ะ นั่นไง แหลกอ่านะครับมันเป็นโซนิกนะครับ ไม่ใช่โซนิกที่อยู่ในวันพันแมนที่เป็นเป็นโซนิกความเร็วเสียงนะครับไม่ใช่ครับ อ่านี่ครับ ลงมานะครับ จริงได้แค่นิดเดียวนะครับ อ่าอย่า เดี๋ยวบ่นอะไรเนี่ยอะไร เครื่องกากจังครับอ่าก็อย่างที่คุณผู้ชมบอกเลยนะครับ กากแล้วนะครับว่าผมเลย นะครับ นี่ก็เป็น ดาวเวฟ อะไรอ่ะ ช่างมัน ร้อยห้า ดูเองครับแม่งโคตรเล็กเลยนะครับ นะครับ ก็เริ่มฟื้นเครื่องไปนิดหนึ่งแล้วนะครับ ความแหลกเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับ เมื่อความแหลกมาความกระตุกก็ตามมานะครับ ดีมีหมวกกันน็อกด้วยนะครับ เออ มันค้างนะครับ อืม โอ้นี่ครับคร่าวๆครับ อ่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับอ่าคร่าวๆครับก็ จะแคปหน้าจอไว้ดีกว่านะครับอ่าเอาไว้เอ่อ แบบ ทำปกคลิปอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปคู่รถนะ นะ ยังมีเยอะกว่านี้อีกนะครับก็มันมันจะแหลกนะครับ บาย